สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ มาตามหาเห็ดร่วมๆเห็ดขาวดอกขาวดินตามเห็ดแดงนะตามประสันนะเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะว่าสิมานหรือบ่มานจ้ะพิกัดกับป่าบ้านน้องมิก ตำบลหัวขาอำเภอพุทธลิกจ้ะป่ายางนาเด้อจ้ะ ดอกแรกแหงมานจ้ะพี่น้อง เพิ่นเกียร์หลายๆเพิ่นก็บ่เกิดได้เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ว่านยายเก็บยายบ่เคลียร์เนาะจ้ะดอกน้อยเต็มมามื้อนี้บ่เหลือเลยจ้ะพี่น้อง มาเจอนี่มามื้อนี้บ่เหลือจ้ะพี่น้อง หาเล่มไปสั่นละจ้ะ ถ้าบ่เล่มก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง เสือมันก็ตายเด้อจ้ะ เคลียร์หลายๆก็ได้ จ้ะ ออกเป็นหม่องบ่ทันรวมจ้ะเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ จุ่มกันเนาะจ้ะ ก็เปิดหาก็บ่เห็นจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคลียร์ถม ต้องเคลียร์เปิดน้ำกรดเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ต่างคนต่างเปิดละจ้ะ นี่จ้ะนี่ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ แต่เฮ็ดอันนี้เพิ่นใหญ่ไว้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เก็บมือเดียวคือเก่าละจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ เก็บตามขี้เก่าเพิ่นละเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นละพี่น้องเพิ่นเคลียร์ ยายสิแนะนำเด้อจ้ะเห็นดอกหน่อยมันจะเคลียร์จ้ะพี่น้อง ถ้าเคลียร์แล้วเสือเพิ่นตาย บ่ได้อีกจ้ะพี่น้อง ไปเก็บบ่นาก็บ่ได้เด้อจ้ะ เคลียร์หัวหลุดเลย เสือเพิ่นตายเบิดให้เคลียร์จ้ะพี่น้อง เอา ดอกหนึ่งจ้ะ บางคนเกินแดงก็น้อยบางคนก็เอิน แดงด่างเด้อจ้ะพี่น้อง ออกตามริมป่าย่างหน้าจ้ะ แต่ว่าเป็นไงไว้เถาไว้จะเฮ็ดชนิดนี้ จ้ะ เอฟซีเพิ่นเคลียร์เมื่อวานเนาะจ้ะ หัวกุดหัวขอมไป ก็ยังคือเก่าเลยจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะเนี่ย จ้ะ จ้ะ ก็มันออกก็เอาไปจุ่มอยู่จ้ะ ก็บอกมาเกี่ยเมื่อวานนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บบ่เบิด เก็บทานจ้ะพี่น้อง โอ้ยมุนสับ ที่สิได้ <laughs> บานเฮ็ดโคกบ่พี่ จ้ะ คนหลายจ้ะพี่น้อง จ้ะจุ่มหนึ่ง จ้ะ จ้ะพี่น้อง สองดอกงามจ้ะพี่น้อง พี่กอจ้ะ ตูมหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะ พี่กอจ้ะ เฮ็ดทานจ้ะพี่น้องทานใหญ่เด้อจ้ะนี่ มีดอกเดียวเท่านี้บ่ เฮ็ดทานจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ถิ่มเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บไปทานเนาะจ้ะพี่น้อง ทานใหญ่เด้อจ้ะ นึงจ้ะ เพื่อตาเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง พี่ก็จ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ เป็นเห็ดกอเด้อจ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดมันรวมจ้ะทั้งเห็ดทานเห็ดกอเห็ดแดงน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ป้าจ้ะพี่น้องคือมางามแท้ เต็มตาละจ้ะเก็บกับบ่ได้เบิ่งบ่สุดตอนเด้อจ้ะพี่น้อง งามแท้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเตะเนาะจ้ะนี่ เป็นดงนกได้จ้ะนี่ ตาย ดอกจ้ะองค์นกเด้อจ้ะนี่ ไม่ใหญ่เถอะจ้ะพี่ดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะนี่ เห็นไหมจ้ะนี่ องค์นกก็แสบคือกันคือกันกับเห็ดกอเลยจ้ะออกหวานหน่อยหนึงจ้ะพี่น้อง สรุปผลงานจ้ะจอนมากระเต็มตาจ้ะ มีเห็ดองค์นกแน่ขาวดินแน่เห็ดกอแน่จ้ะ กอหน่อยกอใหญ่เนาะจ้ะร่วมเข้ากันในตาเดียวจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะ ก็มาคลิปยายเอ็มกะ ติดตามไว้จ้ะพี่น้องว่ายายเอ็มแต่ละมื้อละเว้นจะหาคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะคลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า